สวัสดีครับคุณผู้ชม รีวิวของเล่นของสะสมกลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้จะพามาชมในส่วนของโมเดลการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็นงานเก่า ความกว้างแล้วก็ความสูงนี่เฉลี่ยอยู่ที่5 เซนติเมตรนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมๆกันเลย สำหรับรุ่นนี้นะครับจะมีทั้งหมด4แบบ และแต่ละแบบจะหน้าตาเป็นอย่างไร เราไปแกะชมพร้อมๆกันเลย สำหรับรุ่นนี้นะครับ 1 ชุดจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกัน ได้แก่ ตัวโมเดลนะครับ แล้วก็ เสานะครับ ที่วางอุปกรณ์ ฐานตั้งนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์เสริมนะครับ สำหรับรุ่นนี้เนื่องจากเป็นงานเก่านะครับ จะมีตำหนิอยู่ตรงในส่วนของ ห่วงเหล็กตรงอุปกรณ์เสริมนะครับ บางชิ้นจะมีสนิมขึ้นนะครับ ต่อไปเรามาชมวิธีการประกอบแล้วก็ตั้งโชว์โมเดลกันนะครับ เริ่มจาก นำเสาที่ได้นะครับ เสียบกับตัวโมเดล ด้านหลังนะครับ จากนั้น เสียบเข้ากับฐานนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวโมเดลการ์ตูนรุ่นไหนหรือว่าคลิปอะไร ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ